ราตรีนี้ คุณสบายดีหรือเปล่า อย่าเพิ่งตอบ เพราะหลังจากที่คุณได้ฟังเรื่องราวนี้ คุณอาจจะไม่สบายอีกต่อไป ผมมีเรื่องเล่า เรื่องเล่าเกี่ยวกับกระจกน้ำ กระจกน้ำเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในบ้านร้างหลังนั้น บ้านที่ใครๆ ก็บอกว่ามีผีสิง คุณเคยสังเกตไหม เวลาที่คุณมองเข้าไปในกระจกน้ำ คุณเห็นอะไร เห็นตัวเอง เห็นเงา แต่ถ้าเงาในกระจกน้ำมันลึกเกินไปล่ะ ลึกจนมองไม่เห็นพื้น ลึกจนเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน มีคนเล่าว่าในบ้านร้างหลังนั้น มีกระจกน้ำที่ลึกเกินจริง ใครที่มองเข้าไปจะเห็นภาพตัวเอง แต่ไม่ใช่แค่ภาพ มันคือภาพตัวเองที่กำลังจมดิ่ง ลงไปในความมืดมิด ลงไปในความว่างเปล่า วันหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น บุกเข้าไปในบ้านร้าง เขาเจอกระจกน้ำนั้น และเมื่อเขาเงยหน้ามอง เขาก็เห็น เห็นตัวเองในกระจกกำลังร้องไห้ มือยื่นออกมาเหมือนจะขอความช่วยเหลือ เขาตกใจถอยหลังกรูด แต่ภาพในกระจกกลับยิ่งชัดเจนขึ้น ภาพนั้นเริ่มเหมือนจริง เหมือนจริงเสียจน เขาแยกไม่ออกว่าใครคือตัวจริง และใครคือภาพสะท้อน แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น มือในกระจกคว้าตัวเขา ดึงเขาลงไป ลงไปในความมืด ลงไปในความลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาหายไป ไม่มีใครพบเขาอีกเลย เหลือไว้เพียงกระจกน้ำที่ยังคงสะท้อนภาพเดิม ภาพของใครบางคนที่กำลังจมดิ่ง คุณยังอยากมองกระจกน้ำอยู่ไหม ระวัง บางทีสิ่งที่อยู่ในนั้นอาจกำลังรอคุณอยู่ ความมืดมิดไม่ได้น่ากลัวเท่าสิ่งที่อยู่ในความมืดมิด นี่คือคำเตือนสุดท้ายของผม คืนนี้ผมคงต้องขอตัว ราตรีสวัสดิ์ และขอให้คุณไม่ฝันร้าย หรือบางทีสิ่งที่คุณเห็นในฝัน อาจไม่ใช่แค่ฝัน ใครจะรู้ ใช่ไหมล่ะ